วันนี้ผมมีโอกาสพาลูกสาวมา ซ้อมนะครับ ในวัน ซ้อมจริงนะครับ แมตช์ qualify ของ Honda แอล พี จี เอ นะครับ ก็จะพาเข้าสนามซ้อมไดก่อนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ซ้อมลูกสั้นระยะสั้นนะครับ แล้วก็ซ้อมโยนระยะไกลขึ้น นะครับ สนามที่นี่กรีนจะค่อนข้าง slope เยอะครับ เสร็จแล้วก็ไปต่อด้วยซ้อมพัตต์กันครับ ก็จะเริ่มซ้อมพัตต์ระยะไกลก่อนนะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วยซ้อมพัตต์ระยะสั้น
วันนี้มาแบกถุงให้เจ้านายครับ เจ้านายน้อย ต้นข้าว
หนูไม่มีตังค์จ่ายค่าชีพนะ
<laughs> ตอนนี้อยู่ Rolling Hill ที่
สยามคันทรี
สยามคันทรีคลับครับ วันนี้มาลากถุงให้ ลูกสาวนะครับ
ผมก็เก็บบรรยากาศมาฝาก นะครับ เล็กๆน้อยๆตอนช่วงระหว่างที่น้องต้นข้าว ซ้อมนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแข่งขันจริงวันแรกนะครับ นะครับ ก็จะมีพาสี่ยาวนะครับ พาสี่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หลาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จุดสองตีไปนะครับ แล้วก็ได้พัตต์เบอร์ดี้ แล้วก็ลงนะครับ
โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ คุณพ่อทำหน้าที่เป็นแคดดี้แต่ว่าคุณพ่อไม่ไหวแล้ว วันนี้เราก็เลยจะลากถุงเองนะคะ
สวยมาก
พอซ้อมมาได้สักพักหนึ่งครับ ก็แดดร่มลมตกแล้วครับ ก็ มาถึงหลุม สิบห้า นะครับ อากาศก็ เริ่มเย็นลงนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่ร้อน มาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ หลายท่านก็สงสัยครับว่า เอ๊ะ ทำไมโปรพันธ์มาถือถุงให้ลูกนะครับ อันนี้เป็นการถือถุงครั้งแรกตั้งแต่ลูกสาวเล่นกอล์ฟมาเลยครับ
บรรยากาศดีครับ ตะวันใกล้ลับฟ้า วันนี้มา แบกถุงให้ลูกนะครับ ไม่ใช่แบกครับ ลากแบกไม่ไหว ก็เลยต้องมาลาก นะครับ อยู่หลุม signature hole ของสยามคันทรีคลับโรลลิ่งฮิลครับ อยู่หลุม สิบห้า หลุมที่มี กำแพงทรายใหญ่ๆนะครับ Wall of Death ครับ ใครไปบ่อทรายนั้นจบครับ ต้องระเบิดทรายไกลและขึ้นสูงด้วย นะครับ บรรยากาศดี มาดีตอนนี้ครับ ก่อนนั้นร้อนมาก